สบายดีพี่น้องหมดจุคูทุกคนนะจ้า
สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนเข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้
บ่พี่น้องหมักตะไคร้พี่น้องน้องหมักตะกวงแดงเปื้ออีเทิงพี่น้อง ไปเจอผลไม้ป่าพี่น้องแม่จีดขุดแมงกินูนได้ตัวหนึ่งเลยพี่น้องเด้อนี่
ขุดแม่ขนูนมาขุดแม่ขนูนพี่น้องเอ้ย
ได้ควายนี่แม่ มันแย่ไข่หมดดำพี่น้องเอ้ยนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้องนะรอรุ่น
น้องบอนบ่ได้มา
น้องบอลบ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นหากะดีไข่นะบ่อยากเอามาตัวนั้นสิเป็นไข่เติม เลยมาแต่สองแม่ลูกเด้อจ้าพี่น้อง รอติดตามแม่ขนูนนะแม่จีดว่าสิได้หรือบ่ มีบ่แม่ มันเป็นหูบ่แม่
มันเป็นควายนี่เลย
ได้อีกแล้วพี่น้อง สองตัว
มันมีควายมันก็เห็นควายมันแล้วก็เห็นแหละ
หมดแล้ว หาก็ได้สองตัวพี่น้อง ถือมาดวงเดียวเด้อพี่น้องเด้อเฮาย่านมันบ่มีหั้นนะ คือถ้าเฮาลงมาใกล้ที่สุดนี่พี่น้องลงมาหน้าพี่ใหญ่พงไป ไปเลาะไปทางนี้แหละ
คือเอามาแต่สุด
มันยังคือน้องรถสิดับแต่แม่อันนี้ เอาพี่น้องมาเบิ่ง ทางไข่มดแดงทางนี่ป้าพี่น้องเอาหยดตักซากนี่นะ นี่น่ะนี่น่ะ เห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้ว เดี๋ยวเรา ทางไหน เดี๋ยวเราจะออกเอาไม้มาแหย่แล้วเด้อ อันนี้ถือนะ ไม่ใช่ เออเราจะออกไปเอาอันนั้นก่อน อันนี้
นี่แม่จี้เทควายแม่ขนูนอีกแล้วเด้อพี่น้อง เป็นโหกปุ่ง นี่จะขึ้นออกคือขึ้นยัง เออ เพิ่นขนูน สิคุดก่อนโอนน้อยยังออกไปเอาอัน กระต่ายแย่ไข่หมดอยู่รถอยู่ทางพี่น้อง นี่ ไม่ได้ควายคันแม่ขนูนเด้อนี่เห็นแล้วเด้อพี่น้อง โอ้น้อยก็แย่ไข่หมดพี่น้อง <laughs> ไข่หมดก็อยากแง่แม่ขนูนก็อยากคุด ก็ปอกปอกอยู่ ในห้างนี่พี่น้องเห็นบ่ ห้างหมด เข้าป่าเข้าดงคือเก่า หากิน ลูกๆหลานๆก็อยู่นำพ่อนำแม่เพิ่นเด้อมื้อนี้ ขอเข้าป่าหากินกับอ้นน้อยอีกก่อน สิได้หลายได้หน่อยก็ติดตามไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นนำกัน ว่าสิได้หลายบ่หรือสิได้หน่อย เห็นห้างหมดผัดสะอ้อนห้างหมดพี่น้อง เลยได้เอากระต่ามาแหย่นำ อยากขุดแม่ขนุนแน่ ได้อยู่บ่ เห็นแบบมีไข่อยู่บ่อ้น ไข่ป้ายบ่ ป้ายก็เอานะ มาก้อยกิน มาขั่วใส่ไข่ เอาห้างน่ะเด้
หักได้ไม่ใช่
โอ้ มีแต่แม่มันแบบนะฮะ มันต้องสอบเบิ่งห้างนักๆ ตัวน้อย มันจังได้ ไม่ค่อย
รถคันนี้กลับมา
มีบ่ เด้ มีอยู่เด้ ห้างตัวใหญ่หันหาแหน่ตัวใหญ่หาก่อนเป็นอะไร อันนี้ มี เออ ดก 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 ไข่มัน ค่อยเคาะ ค่อยเคาะ เคาะ เอ้า เด้ เด้ ไข่กำลังออกอ้น ไข่กำลังออก
แต่ว่ากระต่ามันบ่เป็น ไม้มันบ่เป็น
มันเป็นได้ เด้ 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 เด้
เสือกมันยาว
เจ้าก็เกี่ยวเข้า เขาบ่เกี่ยวเข้า มันคุงซะก่อน เออ เกี่ยวมันขึ้น เกี่ยวไปนั่นแหละ คือเกี่ยวขึ้นให้มันสั่น เออ หาเด้ หาเด้ โอ้ย บ่ถือกระต่าซ้ำ
เอามา
เกี่ยวซะก่อนจะแหย่แม่บัดนี้ เกี่ยวแบงให้มันสั่นก่อน หาเด้ ห้างใหญ่มันสิโยดละ
โอ้ย หมดกะ หมดกับให้
เอาห้างใหญ่ เออ ห้างนั้น หาเด้ คุ ยังบ่ตึงไปได้ไข่มดนี่ ยังจักรีบอยู่เนาะ ยังเป็นไข่ป้ายหลายอยู่เนาะ ตัวตึงก็ตึงจะเป็นแม่เป้งนะ
หมดหลาย
ไปแหย่ห้างนั่นพี่เนาะ มีบ่ ห้างตัวพุ่นแล้วค่ะสิมีตัวกกนะ แหย่ไข่มดไปนำ ขุดแมงขนูนไปนำเด้อจ้า เพิ่นเป็ดใส่ตะหางตัวมันน้อย ก็เออหมดครบ เขาแหย่แล้วไปจากห่าง ห่างเทิงผู้อดเอ้ย บ่ห่างฮะ ห่างใหญ่ ยืนใส่กระตุกหางหมดบัดนี้ มาเด้ เอาคุโคบๆ อยู่ มีแต่ไข่ป้ายได้หลายได้ไข่ป้ายใส่ เด้อ ไปลงโจกๆ ลงคือข้าวสารเนี่ย <laughs> โอ้ย เหี่ยเมื่อไรพี่น้องเอ้ย กล้องกระติ้งเนี่ยได้ปัดหมด หมดครบพี่น้องเอ้ย บุบบับบุบบับอยู่
เมื่อกี้เห็นควายแมงจีนูนแล้วพี่น้อง แมงจีนูนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้สิได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน ฮากไม้บ่แม่ เก็บมดกัดกะกัดกะโตตาพี่น้อง กล้องกะติงไปติงมาพี่น้อง บ่ติงได้มดกัดพี่น้อง ได้ละ ได้ละตัวหนึ่งพี่น้อง ควายละโตพี่น้อง อ้นเบิ่งคลิปเขาอยู่ประเทศไทยนะ เขาไปขุดแม่เอ้ย เป็นร้อยแม่เอ้ย หมดแล้ว หมดแล้วบ่
มันฮากไม้
ตัวเดียวหั่นแหละ บ่เห็นซ้ำบ่แม่ ขุดแมงจุจีพี่น้อง เอาแมงจุจี แมงจีนูน ไปทอดหน้ากรอบ
ๆ บอกว่ามันเห็นมัน เป็นคนลบคนเลย เห็นขุดแมงขนูนนี่ยากนะ บ่คือขุดที่เรา บ่คือขุดอันอื่นนะ
เสียแล้วก็คือเสียบ่แม่
เพราะว่ามันบ่เป็นฮูเด้ มันเป็นหวั่นซื่อๆ เกิดหมดครบ
เฮาก็สิได้พากันเลาะเมือล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่ไหว หนึ่งมากะแดด สองมากะหิวข้าวแน่ ข้าวบ่ได้กินเนาะพี่น้อง คือสิเป็นวินเป็นเวียนนี่แหละ ส่วนแม่จีดออกเมือก่อนพี่น้อง นี่ไข่มดแดงเฮาแหย่ต้นทำอิดกะ แมงจีนูนเฮาก็ได้จักโตเนี่ย
สอง สี่
ห้าโต
เอาแมงจีนูนหกโต บ่แม่นบ่
ไปตัวหนึ่ง
ไปแล้ว
ไข่มดแดงเฮาแหย่ทำอิดได้ส่ำนี้เลยพี่น้องเด้อ ยังในกระต่าย เทใส่ถุงแล้วเฮาก็เมือแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ <coughs> แดดแฮงกว่ามันนี่
เอาขนาดเลยมื้อนี้ เฮือนเลยเด้อพี่น้อง ไข่มดแดงแม่จีดก็ได้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นี่เด้ คันซื้อก็ 20 30 ผู้ได้พี่น้องนี่กะ น้อยๆ แบบสิกะ
โอ้ยแม่ บ่กัดเบิ่งไปบุญ
เออ เบิ่งคักแต่นางใบบุญ
ตากแดดเข้ามาไว้ลูกวะ มาหาป้ามา
<laughs> เบิ่งมด นี่เปกนี่ นี่ นั่น นี่ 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 แม่เปกมานี่
แมงจีนูนก็ได้ห้าหกโต
นี่พี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้ว นางใบบุญก็มานั่งถ่าลัดแม่เฒ่า ใบบุญเอ้ย เฮ็ดแป้งบ่ลูก เบิ่งมดเด้อพี่น้อง มันครบเด้อ อุ้ยอุ้ยเด้อ อันนี้ดิ มันสิครบแล้ว หั่น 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 ออกทำไม ออกทำไม มันสิครบแล้ว หั่น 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 นี่พี่น้อง ให้ขนูนแม่จีดได้ ประมาณนี้ มันบ่อยากมีขวย บ่เห็นขวย หาขวยยาก ยาก อึดอึดพี่น้องเอ้ย มาใบบุญ มา เจ้าหมู่แม่ขนุนนะแม่เฒ่าบัดนี้ เอ้า นั่นล่ะ เจ้าหมู่แม่ขนุนบ่ลูก เอ้า เออ ฮะ ยังบ่นอนอยู่ แม่เฒ่าไปหากินปะนำพ่อเพิ่น นำอันนั้นเพิ่น นำลุงเพิ่นกะ โธ่ ปาดอันนั้นตากแดดเวียนให้แม่มันออกเลยพี่น้องเด้อ อันนี้ มาเอาเฮือนเทิงซานแล้ว ไปจีดกระดานมันฮ้อนแฮง อดน้อยอยากข้าวแน่ แดดจัดเลยมื้อนี้พี่น้อง แดดขนาดเลย ไข่มดแดงก็ได้กระตุก อันนี้ ไปแหย่มื้อน่ะมาก็ยังบ่ทันได้กินเด้พี่น้อง เอาเข้าตู้เย็นเมียก็ยังอยู่ไข่มด แมงขนูนนี่ไข่มันหาขุดอะไรกะสิได้อยู่พี่น้อง เออ มันหักสวยแล้วมันก็ฮ้อนแดด อยากอดน้อยอยากข้าวเลยก็พากันมาเลย อะบังบุยเอ้ย เอามด มดครบหัวนี่ มดครบหัวนี่ เอามดครบหัวนี่ ป้า <laughs> มดครบหัวบ่ล่ะ เอาลาไปก่อนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ฝากติดตามคลิปหน้า ขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลยจ้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย ลาบ๊ายบายวะ ลาบ๊ายบาย บ๊ายบาย บาย บาย